คือไพ่ออกมาการันตีออกมายืนยันแล้วนะคะว่ายังไงคุณจะต้อง commitment กับเนื้อคู่ของคุณเท่านั้นค่ะ ไพ่พูดชัดเจนลูกดวงแม่หมอเปิดมาแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานนะขอให้ไพ่อยากจะสื่ออะไรกับคนที่เขามีความรักที่เขาผ่านเห็นคลิปนี้ คุณเชื่อไหมว่าแม่หมอพลัง กำลังหาพลังงานเนาะหาพลังงานในพี่พี่ไพ่เนี่ยเปิดมา เปิดมาคุณคุณเชื่อไหมล่ะ ฝั่งเขามีความเพียบพร้อม คุณก็มีความเพียบพร้อมและหน้าตาดีเซ็กซี่มาก ทีเนี้ย ไพ่บอกว่า คือไพ่พยายามพูดว่าคุณกับเขา ตามหาความรักกันอยู่ใช่ไหม เออแล้วไพ่ก็ยังบอกอีกว่าคุณคุณอ่ะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเองนะหน้าที่การงานของคุณตอนนี้ถือว่าก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดแล้วมีความมั่นคงคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นเลย คือพูดง่ายๆว่ามีงานมีเงินที่มั่นคงแล้วค่ะ แล้วช่วงนี้คุณจะมีออร่าออร่าเจ้าสาวจับมากนะออร่าการมีเสน่ห์เมตตาของคุณอ่ะความพลังงานของความแบบมีความสวยความสดใส นะคะมีออร่าคนบางคนเข้าคลินิกเยอะมากแต่ไม่สวย แต่คุณ ไม่ต้องเข้าคลินิก ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่สวยอ่ะออร่ามันออกมา นี่คือออร่าของความเป็นพลังงานของความเป็นเจ้าสาวอ่ะแล้วพี่ไพ่ออกมายืนยันเลยนะคะว่ายังไงคุณกับเขาก็หนีกันไม่พ้นเพราะนี่คือการ commitment ก็คือการได้สมหวังในความรักในท้ายที่สุด แล้วช่วงเวลาต่อจากนี้ให้ไม่เกินสองสัปดาห์หรือนานสุดสองเดือนเนาะพลังงานเนื้อคู่มันขึ้น คือ คุณอาจจะไปไหน กับเขาเร็วๆนี้สองต่อสอง อาจจะไปไหนด้วยกันแบบสองต่อสอง ในสถานที่ธรรมชาติภูเขาน้ำตกทะเลแต่ชายหาดทะเลให้ฟรีแบบโอ้ยธรรมชาติ หรือถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวที่ที่เป็นธรรมชาตินะ คุณไปร้านอาหารแต่คุณจะรู้สึกว่าตอนที่อยู่กับเขาคุณจะมีช่วงเวลาที่มีความรู้สึกแบบโอ้ยโรแมนติกมากเหมือนได้อยู่ชายหาดเหมือนมีเสียงดนตรีนะคะเล่นไวโอลินให้คุณฟัง ท่ามกลางความโรแมนติกความรัก การได้เต้นเต้นรำด้วยกัน ในคืน ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าการออกเดทเนาะ การไปดินเนอร์นะคะใช้เวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสอง หลังจากนั้นก็ commitment ค่ะ jingle bell เลยแล้วความรักครั้งนี้กว่าจะคุณคุณจะได้มา commitment กับเขาอุปสรรคปัญหาของคุณกับเขาเนี่ยมันเยอะมากมายเหลือเกินนะคะที่เห็นนะโอ้ยกว่าคุณจะแบบโอ้ยคลี่คลาย กว่าจะกลับมาศรัทธาในความรักอีกครั้งก็เกือบจะหมดศรัทธาไปไปเรียบร้อยแล้ว แล้วไม่วายคุณก็มาเจอคนดีๆคนนี้ แต่ก็มีการพิสูจน์ตัวเองกันอย่างต่อเนื่องค่ะนั่นหมายความว่าคุณกับเขาน่ะเจอกันแล้วช่วงแรกๆดีหมดเลยหลังจากนั้นก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาจนมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถอดใจไปแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยมันคือการแบบเฮ้ยผิดหวังเสียใจแล้วก็ทิ้งถ้วยหันหลังเดินหนีไปเลยแสดงว่าเคยเจอปัญหาอะไรร่วมกันที่มันยากๆแต่คุณก็เรียนรู้ในการให้อภัยกับเขาแล้วก็กลับมาต่อในความสัมพันธ์ค่ะ เขาก็เหมือนกันเขาไปไหนจากคุณไม่ได้เลยเพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นหนึ่งเหรียญที่ในโลกใบนี้ยังอยู่เหรียญเดียวจะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบเอามาแทนที่คุณก็ไม่มีทางที่จะเหมือนคุณ เพราะคุณเป็นหนึ่งเหรียญที่เขามีที่เขาเคยเคยเขาไม่เคยเจอใครแบบคุณค่ะ เขาไม่เคยเจอใครใจดีกับเขาแบบคุณ แล้วเขาคนนี้นะถ้าเขาเข้ามานะแม่หมอบอกเลยเขาจะไม่มีวันนอกใจคุณเด็ดขาด เพราะมันคือการเอ่อลงหลักปักฐานการมอบความรักแท้ความรู้สึกที่ดีที่สุดนะครับ แปดไม้เท้าอ่ะคือการมอบสิ่งดีๆที่สุดในชีวิตของเขาให้กับคุณและกว่าที่เขาจะมอบอะไรบางอย่างให้กับคุณแบบนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องคิดทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้ว นะ คนคนนี้เป็นคนที่บ้าทำงานนะมีไฟในการทำงาน งานเยอะมากนะงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวาย แต่แปลกไหมล่ะคนบ้าทำงานก็ต้อง เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรนะ อดีตที่ผ่านมาเขาเขาต้องการที่แบบโสดก็ได้นะเขาไม่ได้มองหาความรักเลยนะ เออเขาอาจจะมองว่าเขาอายุเยอะแล้วเขามีงานมีการที่มั่นคงแล้วไม่มีความรักก็ไม่ไม่เป็นไรหรอก เออเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลานไป แต่พอเขามาเจอคุณคุณทำให้เขากลับมามีไฟในความรักอีกครั้งนะ จากคนที่คิดแต่เรื่องงานเนาะ ก็ต้องกลับมาทุ่มเทในความรัก คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะไพ่บอกไพ่ไพ่ออกมายืนยันชัดเจนมาก ไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่คนที่เขารวยมากๆนี่คือไพ่ของการ์เด้น แล้วนี่คือไพ่ของคลังสมบัติทรัพย์สินมรดกนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีทรัพย์สินอ่ะมีอสังหาริมทรัพย์ ชอบเก็บเงินเก็บทอง ชอบสร้างทรัพย์สมบัติเอาไว้ มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อที่ดินมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นคนที่รวยมากๆตัวแทนของดาวศุกร์เลยนะ อืมพลังงานของพระแม่ลักษมีเนาะพระพระวิษณุทีนี้พระยังบอกอีกว่า คุณจะได้เจอคู่ที่รวยมากๆแล้วเขาคนนี้จะไม่มีวันที่จะนอกใจคุณเด็ดขาดทันทีที่คุณรู้สึก คุณได้เจอเขาคุณจะมีความรู้สึกที่ปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านแล้วคุณจะเข้ากันได้ดีกับคนรอบข้างของเขาหมดทุกคนเลยค่ะ แม้กระทั่งแม่ยายก็จะเอ็นดู และดูเหมือนว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเอ็นดูคุณมากเป็นพิเศษเหมือนคุณเป็นลูกอีกคนของท่านเลย ออกมาแบบนี้เลยนะคุณและถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันคือความสุข ความสุขที่แท้จริงการรอคอยที่เนิ่นนานคุณอาจจะเคยตามหารักแท้มานานมากโอ้โหสิบเหรียญ double ค่ะ สิบเหรียญ double สิบเหรียญคือความสุขความมั่งคั่งในความรัก ความรักจะได้สมหวัง แล้วก็เปี่ยมพร้อมไปด้วยความร่ำรวยการทำธุรกิจหน้าที่การงานครอบครัวด้วยการจะส่งเสริมเรื่องของการเงินมากๆ แสดงว่าคุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ จะทำให้ดวงการเงินการงานของคุณดีกันทั้งคู่ค่ะ และนี่คือคำทำนายนะคะ ที่พี่ไพ่ออกมาการันตีนะ ใครรู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆ หรือว่ากดไลค์กดแชร์เยอะๆ ให้กำลังใจแม่หมอผ่านบัญชีนี้นะคะ ของแม่หมอได้เลยนะคะ น้ำชากาแฟต้องเข้านะ ให้กำลังใจเยอะๆนะ แล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาว พญานาคสีดำ สายยานพญานาคคู่รัก ในสำนักของแม่หมอเองค่ะ เพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะส่งเสริมเรื่องความรักโดยตรง และปู่องค์ดำเป็นพญานาคที่ดุมาก สายยานแห่งความดุ สายยานแห่งความมีอำนาจ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยค่ะ มีเพื่อนๆหลายคนนะ โอนเงินรอบที่ผ่านมาแล้วเขาถูกหวยกันหลายคนมากค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนขอพรเรื่องที่มันยากๆนะเขาได้ เขาขอแล้วเขาได้เลย เขาเลยกลับมารีวิวให้แม่หมอด้วยความแบบดีใจนะคะ ซาบซึ้ง ร้องไห้กันเลยนะ นี่คือรีวิวจริงจากลูกดวงนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะจ้างแม่หมอนะคะ ไปรำถวาย ไปรำแก้บนในพิธีกรรมงานต่างๆ ก็สามารถไปบนบานศาลกล่าวได้นะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าลูกสำเร็จลูกจะจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ลองดูค่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านชอบท่านชอบนางรำนะ ลองดูนะ นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่การขอพรจะเป็นจริงเร็วขึ้นนะ ใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำงานแก้บนในพิธีกรรมต่างๆ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ